เอาละครับต่อมาไดโนเสาร์สัตว์กินเนื้อโอ้โหนะครับพวก raptor กระโดดเข้าใส่กัปตันบอกโอ้ไม่โอ้อย่ายุ่งอะไรกับบ้านนี้พวกเขาเป็นคนเมืองนี้แต่พวกไดโนเสาร์ครับไม่สนเพราะว่าตอนนี้หัวหน้า T-rex ว่าจะกัดคอโอ้โหกัปตันอเมริกาบอกโอ้โหจะกัดหน้าหล่อๆของฉันฉันคือสตีฟโรเจอร์ นะครับมาโอ้โหแต่ตอน สวัสดีครับทุกท่านพบกับเกม ARBS กันเลยฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นตัวละคร Medic ทำไม Medic กูหน้าเหี้ยอย่างงี้วะเนี่ยนะครับนะซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่าตัวละคร Medic เนี่ยมาจากเกม Left 4 Dead เอ้ยไม่ใช่ Team Fortress ปะโถเอ้ยไปพูดชื่อผิดนั่นแหละนะครับนะซึ่งเราก็โหลดมาจากเวิร์กช็อปนะครับนะซึ่งคนสร้างเขาก็สร้าง Medic ได้หน้าตาเหี้ยที่สุดนะครับนะดูตามันดินะครับนะแต่ก็ใช่ว่ามันจะทำง่ายนะครับมันทำยากจริงๆนะครับถ้าสมมติเปรียบเทียบให้ผมทำเนี่ยผมบอกเลยว่าผมทำให้ Medic เนี่ยหน้าตาเหี้ยกว่านี้เยอะแต่นี่คือถือว่าเขาทำดีมากแล้วนะครับทำเหมือนด้วยนะฮะแต่ก็ไม่ได้เหมือนเท่าไหร่เพราะว่าตาแม่งคือแบบส่วนผมแม่งก็เหมือนแบบเฮ้ยคนญี่ปุ่นนะครับนะแต่ก็ช่างเถอะเพราะว่านี่ก็ถือว่าเขาทำดีนะครับถ้าให้ผมทำเองผมทำไม่ได้หรอกแล้วก็อีกอย่างนะครับด้านอาวุธนะครับนะอันนี้ผมตกแต่งให้มันเพิ่มนะครับก็คือโหลดมาจากเวิร์กช็อปแล้วก็แต่งให้มันเพิ่มเพราะว่าตอนแรกอาวุธของ Medic เนี่ยมันมีแค่เส้นเดียวนะครับก็คือเป็นเส้นสีแดงนะครับนะผมเลยแต่งให้มันแบบให้มันหลายๆสีให้มันตัวละครนี้โหดไปเลยนะครับนะแล้วก็อีกอย่างนะครับบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับมาอันนี้เป็นหมู่บ้านของ Medic นะครับที่มีประชาชนเป็นคนป่าแล้วก็พวกเผ่าซาไกแล้วก็ ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะบัวดำนะครับนะนะครับนะนั่นแหละนะครับนะซึ่งก็จะมีหมออยู่คนเดียวนะครับในหมู่บ้านนี้นะครับนะซึ่งจะโดนผู้บุกรุกมาบุกรุกนะฮะ เอาละครับโอ้โหตอนนี้นะครับเจอกับโอ้โหสัตว์เลื้อยคลานนะครับงูอนาคอนด้ามือไม่ใช่หนูอะไรมันชื่ออะไรมันลืมแล้วนะครับตอนนี้แบบโอ้หมอช่วยด้วยพวกหนูโอป้าเกาหลีนะครับบอกพวกหมอผมเข้ามาหลบหน่อยได้ไหมพวกสัตว์ประหลาดจระเข้ยักษ์มันบุกด่านนอกแล้ว ว้าวโอ้โหดูงูโอ้โหแม่งฟังแหลกเลยงูประเภทไหนวะเนี่ยตรงนี้นะครับหมอบอกพวกฉันจะช่วยทุกคนเองดูดิอาวุธโคตรเจ๋งนะครับนะเป็นแสงสีเหมือนทานอสเลยว่ะนี่โอ้โหงูแม่งฉกนะครับนะเฮ้ยหมออึดไหมอ๋อหมอไม่ได้อึดนะครับตอนนี้เลือดลดแล้วนะครับนะเอาละแต่อาวุธหมอโคตรเทพนะครับที่จริงอาวุธหมอเนี่ยมันต้องฮิวไม่ใช่เหรอแต่ถ้าสมมติถ้ายิงใส่ศัตรูนะครับนะก็จะเป็น ฆ่ามันได้เหมือนกันนะครับนี่โดนไปดิโดนไปดินี่พวกสัตว์เลื้อยคลานบอกโอ้จัดการไอ้หมอบ้านี่ซะ พวกเราจะยึดของที่นี่โอ้ยแล้วกระตุกกระตุกกระตุกไอ้กระตุกกระตุกโอ้ยกระตุกนี่อ๋อหมอโอ้โหโอ้โหนะครับคุณหมอนะครับนะกับเครื่อง medic ของเขานะครับนะนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหครับนะฉีดเข้าไปโอ้โหจระเข้บอกตายทีละตัวนะครับนะ ตอนนี้ครับพวกจระเข้นะครับนะก็หลบซุ่มอยู่ในนี้ครับพวกเราหลบตรงนี้ให้มันยิงมาไม่โดนหรอกลำแสงอุลตราไวโอเลตของมันนะครับนะผมเป็นอะไรกับลำแสงอุลตราไวโอเลตวะเนี่ยนะครับนะถ้าจระเข้โดนเนี่ยคือตายดูไอ้นี่ดูไอ้นี่ดูไอ้นี่เป็นตัวอย่างนะครับมันจะตายภายในไม่ช้าปั๊บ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 ดูนะดูนะดูนะเอ้ยนี่เสียบหัวแม่งสับหัวแหกตายนะครับไม่มีใครเข้าใกล้ได้นะครับนะเข้าใกล้คือตายนะครับนะโอเคแต่ตอนนี้แม่งติดกล่องว่ะกล่องเยอะเกินไป เอาละครับต่อมาเจอกับโอ้โหกองทัพแฟนตาซีนะครับโอ้โหไวเวิร์นนะครับมังกรบินได้เจอเอาดิ
พวกเราช่วยด้วยหมาป่ามันกระโดดสวบแล้วหมาป่าแม่งหน้ามันมีแพนด้าเลยนะครับมาเวอร์ชันนี้
เอาแต่ตอนนี้หมอบอกอะไรกันเนี่ยอะไรอย่าเข้ามา
พวกเรายุมกินหมอมัน <laughs> โอ้โหเลือดหมอเสียบ
โอ้ตอนนี้พี่โตนะครับเอาสีมาสอบมาต้นต่อโอ้ลุมมันโอ้โห
เจอมิโนทอฟาดหัวไปด้วยนะครับจังหวะนี้ยังไงนะครับหมอจะสู้ได้หรือเปล่านะครับโอ้ไวบวนจิก <laughs> หมอแม่งโดนลุมนะครับนะหมอก็ไม่ได้อึดมากจะตายแล้วนะครับนะจะตายแล้วหมอโอ้โห
เอาละเพราะฉะนั้นต้องมีเราอเวนเจอร์มาช่วยดิโอ้เจอไอรอนแมนนี่ไอรอนแมนบอกโอ้ลุมฉันเลยเอ้าตายไอรอนแมนกูไม่ฮ่าฮ่าเจอยังเหลือฉันนี่หน่วยตีระยะภาคพื้นดินโอ้กัปตันอเมริกานะครับตอนนี้เจอไบกอนเฮ้ยไม่ใช่
มันชื่ออะไรวะผมลืมแล้วแม่งเรียกจนติดตลกจนลืมชื่อจริงมันนะครับนะไอตัวกระทิงเนี่ยมันชื่ออะไรวะนะครับนะแต่ตอนนี้ครับคุณหมอเราไปไกลนะครับโอ้โดนลุมอีกแล้วนะครับนะโอ้ยตายใช้ปืนสิยิงมันยิงมันนะครับนะส่วนตอนนี้กัปตันอเมริกาบอก
โอ้ผมไหวมาเลยพวกซูเปอร์นี่พี่โตงั้นเหรอ รู้ไหมก่อนๆฉันก็เคยเป็นอาสูมาสามาต้นตะก่อน
เอาแล้วทำไมตอนนี้แกหายไม่เป็นแล้วล่ะแกเป็นกัปตันอเมริกา
ก็เพราะว่าฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงล่ะเพื่อให้เข้าโรงยิมแล้วก็ไปเป็นอเวนเจอร์นะครับนะ
นะครับโคตรมั่วเลยครับนี่โอ้โห <laughs> ตะกี้ไวเวิร์นขึ้นไปนะครับโดนตบนะครับนะส่วนไอรอนแมนดูดินะครับนี่คือชุดเกราะที่ไม่มีชุดเกราะแล้วนะครับนะส่วนตอนนี้คุณหมอเป็นไงเฮ้ยคุณหมอแม่งรอดว่ะนี่ไวเวิร์นโอ้โหกำลังจะวิ่งเข้ามาตายนะครับนะ
นี่โอ้โหคุณหมอบอกฉันคอยช่วยอยู่ด้านหลังนะกัปตันบอกมาเลยนี่ใช้โล่ฟาดฉันคือพลเมืองดีร่างพี่โต
เฮ้มันคือพลเมืองดีนั่นพี่โตจัดแม่งนี่หมัดมวยหมัดมวยหมัดมวยนี่ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
โอ้แกทำอะไรฉันไม่ได้นะเพราะฉันคือกัปตันอเมริกา
โอ้ยอะไรวะน่ะหมอมึงทำอะไรของมึงวะน่ะ
ดูมันจีดิครับจีปิวเลยตอนนี้กัปตันอเมริกานี่เข้ามาเลยนี่
ตาย
โอ้โหมา โอ้โห
เรียบร้อยนะครับโอ้โหนี่ต้องมีเรากัปตันอเมริกาช่วยนะครับนะ
เก่งมากขอบคุณจริงๆนะพวกเราเวนเจอร์แต่ไอรอนแมนแม่งทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะตอนนี้ เอาละครับต่อมาเจอกับกองทัพกอริลลา ทุบกำแพงให้แตก
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยกัปตันอเมริกา
โอ้ฉันมาช่วยแล้ว นี่เจอกับฉันตอนนี้นะครับอุ้ยกอริลลาร่างยักษ์นะครับโอ้โหกัปตันจะสู้ได้หรือเปล่านะครับกับพวกกอริลลาแต่ก็ยังมีนี่
นะครับคุณหมออยู่ที่กำลังวิ่งหนีนะครับนะแม่ง
ไปช่วยกัปตันอเมริกาเลยตอนนี้กัปตันอเมริกา
โอ้ยนะครับคุณหมอโดนพังตึกคนพังตึกนะครับมา
แต่ตอนนี้โอ้ยกัปตันอเมริกาจะตายแล้วว่ะเพราะว่าคราวนี้เจอกับลูกศิษย์ไอ้ข่อยนะครับ
โอ้ผมอัปเกรดมาด้วยนะครับโหดมากนะครับนะนี่แต่ถ้าเจอนี่เจออาวุธหมอเป็นไงล่ะเลือดลดกันเลยทีเดียวนะครับนะตอนนี้กัปตันอเมริกากำลังยุ่งกับลูกน้องพวกกอริลลาอยู่นะครับนะซึ่งกัปตันอเมริกาบอกอุ้ยมาเลยพวกลูกน้องนี่ฉันจัดการได้สบาย แต่หัวหน้ามันสิมันโหดเกินไปนี่ครับนะตอนนี้คุณหมอบอกช่วยฉันด้วยฉันโดนไล่อยู่นี่โดนลำแสง
อุ้ยนะครับคุณหมอโดนโยนทิ้งเลย
นะครับชิบหายแล้วเอ้ากัปตันอเมริกากูก็ตกไปแล้วเหมือนกันอ้าวตอนนี้เหลือใครเอ้าไอ้หนุ่ม ออปป้านะครับนะ
โอ้โหสลังเฮโยโอ้จ้าโอ้ฉันหนีอย่างเดียวชีวิตนี้เพื่อโดนแสงไม่ได้ต้องใช้ร่มบัง
นะครับนะ
ไอ้นี่บอกว่าฉันจะฆ่ากันนี่ทุบทิ้งทุบทิ้งโอ้แกคิดว่าแกหลังขาของงูนี่จะหลบฉันได้หรือไง นะครับนะ
นะครับแพ้ว่ะคราวนี้นะครับนะเฮ้ย
เอาละครับต่อมาไดโนเสาร์สัตว์กินเนื้อโอ้โหนะครับพวกแรปเตอร์กระโดดเข้าใส่กัปตันบอกโอ้ไม่โอ้อย่ายุ่งอะไรกับบ้านนี้พวกเขาเป็นคนเมืองนี้
แต่พวกไดโนเสาร์ครับไม่
สนเพราะว่าตอนนี้หัวหน้า T-rex ว่าจะกัดคอโอ้โหกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกาบอกโอ้โหจะกัดหน้าหล่อๆของฉันฉันคือสตีฟโรเจอร์ นะครับมาโอ้โห
แต่ตอนนี้นะครับคุณหมอก็ซุ่มตัวอยู่ข้างในนะครับมาโดนหางสไปโนซอรัสสะบัดเท่านั้นแหละครับนะแม่งตึกถล่มเลยนะครับนะ
ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ากัปตันอเมริกาแม่งน่าจะไม่รอด
นะครับนะโดนเละเละบอกเลยว่าเละนะครับงานนี้งานหยาบนะครับนี่ตอนนี้นะครับ
สไปโนซอรัสคาบหัว
medic กูแล้วนะครับนะ
โอ้ไม่ได้บอกมันกัด
แขนฉันช่วยด้วยครับแม่เอาพ่อตายนะครับ
เฮ้ยอันนี้มันคือร่างจริงของเฮ้ยนะครับ คุณหมอนะครับดูคุณหมอตา เฮียโคตรเหี้ยเลย นะตอนนี้กัปตันอเมริกาบอกแกแน่จริงแกก็กัดฉันสิกัดฉันคนเดียวเท่านั้นนี่ถ้าแก สู้กับอย่างเงี้ยฉันก็สู้ได้อยู่แล้วนี่ถ้าแกไม่เอาหัวหน้าแกมาสู้นะครับ
ดู T-Rex กระชากนะครับสไปโนซอรัสแม่งจะกัดงับให้ได้เลยครับนะขึ้นชื่อว่าไดโนเสาร์ซอมบี้นี่เลยนะครับนะสไปโนซอรัสขึ้นชื่อนี้เลยนะครับนะมันกัดบ่ปล่อยนะครับหานี่นะครับนี่กูจะกัดกูจะกัดกูจะกัด กูติดกล่องซื่อๆเด้อนะครับนะ
นี่กัปตันอเมริกาบอกฉันสู้ตายตบหน้าตบหน้าปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยเขานะตัวเองปล่อยเขานะปล่อยเขาปล่อยเขาตีนี่จะกัดโก้กูทำไมนักหนาวะเนี่ย
โอ้ยกูจะกัดหน้ามึงแต่กูไม่ได้อยากกัดโลกมึงเลย
โอ้ก็อย่ามายุ่งกับโร่ฉันสิไอ้เบือก ปล่อยฉันโอ้โห
นะครับนะถ้ามันไม่โดนหัวหน้ากินเนี่ยนะครับนะหัวหน้าตอนนี้หัวหน้ามันกำลังไปยุ่งกับไอ้หนุ่มเกาหลีอยู่นะครับนะดูมัน เอากัดให้ได้เอายังไงระเบียดกันนะไอ้หัวหน้าครับหัวหน้าทับหัวพร้อม
โอ้ขอโทษไอ้ลูกน้อง ตายแล้วนะครับนะตอนนี้เหลือกัปตันอเมริกาคนเดียวนะครับกัปตันอเมริกาตอนนี้โดนตำรวจรัฐซอมบี้นะครับกัดหัวอยู่ โอ้กัปตันอเมริกาบอกปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะปล่อยเขานะตัวเอง
ผลักกูตกแล้วกูว่าแล้วสักวันหนึ่งไอ้หัวหน้า T-Rex ต้องผลักกูตก
แล้วก็ไอ้หัวหน้า T-Rex บอกโอ้
ว้ากูลายต่อไปนะครับนะ
หัวหน้า T-Rex บอกฉันขอโทษนะครับนะ
ตกกันเป็นแถวเอา กูไม่เกี่ยวอะไรเลยกับคอนเทนต์นี้แต่กูตก
เอาละครับต่อมาหมู่บ้านของ Medic นะครับจะต้องมาเจอกับ ไดโนเสาร์สัตว์กินพืชนะครับนะพวกเผ่าสัตว์กินพืชแต่คราวนี้นะครับนะพวกหมอก็ได้จ้างมือดีนะครับนะนั่นก็คือพี่โซนิกเรานะครับมาเป็นฝ่ายดีที่คอยช่วยหมอปกปักรักษาเมืองนี้เอาละนี่ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลยนี่
พวกเราจัดการในตัวเร็วๆนี่เร็วนะครับนะโอ้ จัดมันจัดมันโอ้โหนะครับแต่ตอนนี้โซนิกเราครับมันจัดหมดเลยนะครับนี่อะไรฉันมาด้วยความเร็วเว้ยนี่ฉันมีปืนด้วยนะครับแม่งมีปืนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้โซนิกแม่งโคตรเร็ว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 อันนี้เป็นโซนิกร่างหนึ่งนะที่ใช้ปืนนะครับนะเพื่อความเร็วนะครับนะนี่ผมว่ามันน่าจะฆ่าได้ดีกว่าแต่ถ้าสมมติเอาไอพ่นนะมันจะฆ่าไม่เร็วเท่านี้นะเพราะว่ามันจะใช้แค่สายฟ้าใช่ไหมล่ะนะครับนี่เอาดิมาดิมาดิโดนไปดิโอ้โหแองโซลัสนี่โดนไปดิโดนไปดิโอ้ตอนนี้หัวหน้ามันบอกโอ้ โอ้ฆ่าไอ้เมดิกซะนะครับเมดิกตอนนี้อยู่ไหนวะเอ้าซุ่มอยู่ข้างในนะครับอ๋อเดี๋ยวฉันจะพังเองฉันจะเอามันไปทำกระเป๋าโอ้หัวหน้าครับโอ้ผมจัดการมันเองครับหัวหน้านี่เอาตายนะครับตอนนี้แบกโลซอรัสเอ้านะครับโซนิกกูตายเดี๋ยวก่อนโซนิกกูตายอะไรวะนะครับมาแต่ตอนนี้ครับเป็นไงนะครับเอาแบกโลซอรัสตายนะครับเจอคุณหมอยิงเครื่อง อาวุธชีวภาพใส่นะครับนะตายเอ้าแล้วตอนนี้บางคนป่ามึงรอดมาได้ไงนี่นะครับกูเล่นมึงได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไปเฮ้ยนะครับมาเอาตอนนี้เหลือใครเอากระปะเดี๋ยวผมเล่นกระปะดูดิเอาละครับตอนนี้นะครับผมเล่นกระปะแล้วนะครับกระปะมาแล้วกระปะมาแล้วพุ่งไปแล้วเว้ยกระปะบัก เอานะครับกระปะคาดเคลื่อนนะครับนะเพราะว่าตะกี้นะครับโอ้โห ไทรเซราทอปแม่งปิวกระเด็นมานะครับนะเอายังไงจังหวะนี้เอายังไง นะครับเอาเหลือคิวเทโอป้ากับ ไทรเซราทอปมันเป็นอะไรวะเนี่ยมันกับอามาพาตครึ่งส่วนหรอวะเนี่ยนะครับนะเอ้าเดินไม่ได้เฉยนะครับสงสัยติดหินหรือเปล่าไม่มั่นใจขามันติดอะไรวะ บางตัวก็เป็นอัมพาตครึ่งส่วนโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุนะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับโอ้โหไททันหื่นกามและโซนิกตอนนี้นะครับก็เป็นร่าง2แล้วนะครับร่างติดไอพ่นโอ้โซนิกบอกเดี๋ยวฉันจะรอให้ทุกคนยิงไปที่ตรงนั้นเลยไททันตอนนี้3ตัวนะครับไม่ได้อยู่กับโซนิกด้วยแล้วตอนนี้มันก็มาป่วนมนุษย์แล้วนะครับมา เฮ้ยช่วยด้วยฝั่งนี้ไททันไม่ได้โดนร่อมาเอายังไงล่ะครับตอนนี้นะครับไอ้คนป่าบอกเอ็มอัพเอ็มโออาร์โออาร์อีโออาร์โออาร์โออาร์เฮ้ยคุ้มกันเมดิกดีไม่คุ้มกันเมดิกเราเมดิกบอกโอ้ฉันจัดการได้นะครับตอนนี้โซนิกเป็นไงนะครับโอ้ยโซนิกจัดหมดเลยเว้ยเฮ้ยนะครับ เอาละครับต่อมาเจอกับคิงกิโดร่าโอ้โห พังเมืองเลยนะครับคิงกิโดร่านะครับโอ้โหยิงครั้งเดียวนะครับเมืองแม่งปิวเลยนะครับมาเฮ้ยแสดงว่าเลเซอร์มันแรงมากเลยนะเนี่ยนะครับมาดูดิดูดิอุ้ยนะครับแต่ตอนนี้โซนิกเรานะครับนะได้ไปจัดโอ้โหบินขึ้นไปชนเลยนะครับนะคิงกิโดร่าถึงกับบ่นเลยนะครับโอ้กระทำอะไรช้อนโซนิกใช้ความเร็วของตัวเองนะครับผลักคิงกิโดร่าตกไปนะครับเพื่อเสียสละ ให้ชาวเมืองปลอดภัยนะครับนะชาวเมืองตอนนี้ก็โอ้โหกางร่มเป็นคิวเทออปป้าเลยนะครับมา เอา เฮ้ยอะไรวะนะครับ อ่ะ เอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอา มันคือรอดว่ะเอ้าเมื่อกี้มันควรจะตายแล้วดินะครับมันยังบินขึ้นมาได้อีกนะครับไอ้คิงโดดาร่าเนี่ยรอดเฉย
เอาแหละงั้นเจอกับกอซิลล่าร่างสองโอ้โหซึ่งกอซิลล่าบอกโอ้โหกูเจอมาแล้วเลยไอ้โซนิกปล่อยเดี๋ยวนี้นะออกไปจากฉัน
โซนิกบอกกูจะกวนมึงกูจะกวนมึงเพราะมึงฆ่ากูไม่ได้ใช่ไหมล่ะนะครับ
เป็นตัวเดียวนะนอกนั้นดูดิ
ตายหมดแล้วอ่ะทุกตัวตายหมดอ่ะนะครับนะไม่มีตัวไหนรอดยกเว้นไอ้หนุ่มเกาหลีตัวนี้นะครับนะไอ้โอปป้านะครับนะ
แต่ตอนนี้นะครับเหลือแต่โซนิกโซนิกบอกเฮ้อรู้ไหมคนที่แกฆ่าไปเขาเป็นคนดีทั้งนั้นไอ้นี่บอกโอ้ข้าไม่สนใจข้าจะฆ่าเจ้าโอ้โห
โดนลบทีนะครับคิวเทกูตายเลยนะไม่ใช่คิวเทเนี่ยนะครับหลงชอบเรียกช่องคิวเทนะครับนะ เห็นคนเกาหลีที่อะไรแม่งเรียกคิวเทหมดนะครับแต่จริงๆไม่ใช่คิวเทเป็นช่องอะไรนะช่องนั้นแหละนะครับนะคิวเทโอป้านั่นแหละนะครับนะแต่ผมจะเรียกโอป้าคนเกาหลีนะครับนะแต่หลงไม่เฉยนะครับแต่ตอนนี้นะครับนะเป็นไงนะครับโซนิกกูยังเกาะอยู่นะครับเกาะหลังนะครับนะเป็นเหมือนกากเกลื่อนนะครับที่ใครติดอยู่นี่บอก
ว่าโอ้ยขันหลังเว้ยอย่ามายุ่งกับหลังฉัน
นะครับให้เนี่ยบอกกูจะเกาให้มึงอ่ะ
ครับอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
นะครับนะตาม step นะครับว่า นะครับก็อดซิลล่าไม่สามารถที่จะสู้โซนิกได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ช่างนะร่างหนึ่งก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ
แล้วต่อมาลองเอา Medic สัก3ตัวดูนะครับจะสู้โอ้โห
นะครับก็อดซิลล่าร่างหนึ่งได้หรือเปล่าแต่โอ้โหหมอตายหมดเลยไม่สู้ว่ะนะครับตัวนี้มันโหดเกินไปดูดีๆนะครับระดับหมอนะครับยิงเข้าไปนะครับเลื่อนรถปี๊ดเดียวนะครับของก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า
โอ้ข้าจะเหยียบเจ้าให้หมดโอ้ไอ้หนุ่มหน้าตาเกาหลีนี่มันเป็นใครวะข้าจะเหยียบ
เจ้าจะเหยียบผมเลยครับพี่เรียบร้อยนะครับโดนเหยียบตายนะครับนะเดี๋ยวสักพักก็อดซิลล่ามาคอยดูนะมันจะตกภายใน3 2 1เรียบร้อยนะครับนะตาม step ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะครับมันชอบเดินตก เอาละครับต่อมาเจอกับไททันริงนะครับที่เป็นเวอร์ชั่น โคตรเหียกนะครับนะ
ดูพวกเราโคตรเตี้ยเลยเป็นไททันได้ไงวะ
ไอ้พวกนี้เกมอัพยิงยิงยิงพวกมันมาเกาะอะไรแถวหน้าบ้านเราวะ
นะครับนะตอนนี้เจอกับโอ้โห Medic 3ตัว
จะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ยนะครับนะ
ดูเพราะว่าอาวุธของ Medic เนี่ยเอาไว้จัดการกับพวกอย่างเงี้ยนะครับพวกมนุษย์ด้วยกันหรือว่าพวกที่มันเป็น unit ที่เป็นขั้นต่ำนะครับไม่เหมาะกับไปสู้กับพวก unit ที่อัพมาเต็มอะไรเงี้ยเต็มรูปแบบอะไรเงี้ยนะครับนะจะไม่สู้นะครับดูดิ นะครับ
แต่พวกไททันพวกนี้มันเป็นไททันแคะลิงนะครับนะมันโคตรกากเลยดูดินะครับพังกำแพงยังไม่ได้เลยนะครับดูดินะครับ เอาละครับต่อมาผมจะลองปล่อยให้แมทโร่งดูนะครับนะให้มันเจอแซนดูดิแซนจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ Medic นะครับเดินหนีว่าโอ้ยนะครับเรียบร้อยแซนฆ่าทิ้งเลยนะครับ
โอ้มังอาจเดินหนีข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ย เอาล่ะลองอีกทีหนึ่ง Medic บอกโอ้ฉันจะไม่หนีเจ้าแล้วโอ้โหโดนโอ้โห
เอาละครับต่อมาคุณคิดว่า Medic มันยิงไซตามะเข้าไหมนะครับดูเรื่องกันนะครับนะ แม่งไม่เข้าเลยว่ะ
แต่จะมาบอกเดินเฉยเดินเฉยอย่าให้กูได้ต่อยหน้ามึงนะอย่าวิ่งหนีนะ
กูไม่รู้นะกูจะวิ่งกูจะวิ่งกูสายวิ่งเว้ยกูวิ่งนะกูวิ่ง
โอ้อย่าหนีดิไอ้ตุ๊ดโอ้ย
แฮ่กูไม่สนเว้ยกูวิ่งกูวิ่งอย่างเดียวกูวิ่ง
โอ้หยุดนะไอ้หนุ่มหยุดหยุดอยู่นี้
กูไม่รู้นะกูวิ่งเลย
จนมุมแล้วแกเตรียมตัวตายได้เลยนี่บัตรพิฆาตบัตรพิฆาตต่อยหน้าเฮ้ยต่อยหน้าต่อยหน้าโอ้โห
นะครับไซตามะต่อยได้โคตรกากเลยนะครับนะดูกูวิ่งกูวิ่งกูทำอะไรมึงไม่ได้กูรู้แต่กูวิ่งหนีอย่างเดียววิ่งแล้วก็ปล่อยยิงปล่อยยิงเอาจนกว่ามึงจะตายแต่ชาตินี้ไอ้ไซตามะคงไม่ตายหรอกนะครับนะเลือดลดขี้ปะติ๋วนี่
ติดมุมติดมุมนี่โดนฉันต่อยแอะแอะเรียบร้อย
ตายนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ Medic จากเกม Team Fortress นะครับซึ่งตามันโคตรเหียกด้วยแล้วก็ใส่แว่นด้วยนะครับตอนนี้ต้องเจอกับฝูง raptor ฝูง raptor บอก พวกเราหยุดรอแล้วก็เตรียมโดดงับแดกคอแม่งเลยนะครับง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 ับ
โอ้โห Medic บอกเฮ้ยฉันนี่สายหลบโอ้สายหลบสายหลบ Medic บอกโอ้โหโดนกัดตูดโอ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรกันอะไรกัน
นี่พวกเราโดดแถวคอมันงับงับ
โอ้โหโดนแล้วนะครับโดนแล้วโดนตะครุบเหยื่อแล้วโอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว
เนื้อ Medic แม่งโคตรอร่อยเลยพวกเราแดกมันงับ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 
โอ้โหอย่ามายุ่งกับฉัน
เฮ้ยพวกเราระวังด้วย Medic มันหลบเก่งว่ะ
นะครับที่จริงไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวธนูนะครับนะมันเป็นตัวธนูนะเพราะว่าตัวธนูทุกตัวนี่จะหลบนะครับกับไม่ได้ก็ตัวเกาหลีอ่ะที่มันถือร่มนะครับนะนี่โดนกัดตูดโดนกัดตูด
นี่นี่นี่กัดตูด ระวังลำแสงมันด้วยอาวุธมันโคตรแรงเลยโอ้โหโดนแล้วช็อกช็อกช็อกมีช็อก ไปตั้งสติจัดการมันพวกเราสามคนไปเลย กัดแขนมันนี่มันกัดแขนกูกัดขาโอ้โหทุกคนครับตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับนะบนโลก สู้เพื่อพระเจ้าตากปีนาโป อ่ะเรียบร้อยตาย อ่ะกูตายนะครับนะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ การเล่น Medic จากเกม Team Fortress นะครับบ๊ายบาย